ผมก็จิ้มหลังไปหนึ่งทีไงเรียบร้อย จิ้มหลังไปหนึ่งทีครับ ตามมาเลย เอาแล้ว HANDS กดออกเลย โอ้โห เด็กน้อยเกิน เจอผมตันไง แล้วผมตันไม่โดนครับเขาไปไหนแล้วอะ ข้างบนเหรอ ผมก็มุดก่อนไง ยังไงครับ ไม่ไปปิดเหรอไม่ปิดระวังวาล์วเปิดนะครับบอกเลย ผมใช้ skill เลยไง ให้มันตีครับ หลอกล่อตอนน่าจะเปิดแล้วปะ ผมไม่ทันครับสวัสดีชาว The Texas Chainsaw Massacre ทุกคนด้วยนะครับในวันนี้นะครับเราก็มีกับตัวละครที่ชื่อว่า Ana นะครับโดยวันนี้นั้นผมจะพาทุกคนนะครับเล่น Ana นะครับกับเซต perk ของผู้เล่นใหม่เนาะเป็นเซต perk ที่ผมมาแนะนำในวันนี้ครับสำหรับผู้เล่นใหม่เนาะคือจริงๆหลายครั้งที่ผมบอกใช่ไหมครับตัวละครที่ผมแนะนำสำหรับผู้เล่นใหม่ก็จะเป็น Connie เนาะแต่รอบนี้นั้นผมจะพาทุกคนนะครับมาเล่น Ana เนาะแต่สายก็จะเป็นสายเกี่ยวกับการเปิดประตูนะครับก็จะคล้ายๆกับ Connie เลยเนาะแต่ต้องบอกว่าตัวของ Ana เนี่ยเป็นตัวละครที่เลือดเยอะครับแล้วก็มี skill ที่ค่อนข้างดีนะคือตัวละครของ Connie จริงๆก็เป็นตัวละครที่เปิดประตูเร็วเนาะแต่ก็จะเล่นแบบว่าจุกไม่ค่อยได้ครับเพราะว่าตัวละครเขาเลือดน้อยเนาะแต่ตัวของ Ana ครับจะสามารถจุกได้เนาะแต่ก็แนะนำว่าอย่าไปจุกเลยดีกว่าคือบางทีทุกคนเห็นผมเล่นว่าแบบเอ้ยผมวิ่งผมอะไรเงี้ยแต่ผู้เล่นใหม่จริงๆยังจำด่านไม่ได้ก็แนะนำว่าให้ save ไปก่อนครับคือหลักๆของเซต perk เซตนี้นะครับก็จะเป็นเซต perk เดิมๆเลยเนาะที่ผมเคยใช้แบบทุกครั้งเลยครับโดย perk มันก็จะมีBoom Squad ครับ Highly Skilled ครับและสุดท้ายก็จะเป็น Run Track เนาะซึ่งเซต perk เซตพวกนี้นะครับมันก็เป็นเซต perk ที่ผมเล่นอยู่ประจำอยู่แล้วเนาะคือความสามารถของมันนะครับเราจะสามารถทำลายกับดักของ Hitchhiker นะครับหรือว่าตัวละครอื่นๆเนาะได้โดยที่เราไม่ต้องมีกระดูกในตัวเลยนะครับและเราก็ยังสามารถทำลาย trap ได้เร็วขึ้นกว่าเดิมได้นะครับ 50% เนาะสำหรับความสามารถของ perk Boom Squad ครับและ perk Highly Skilled เนี่ยจริงๆก็อาจจะไม่ต้องบอกแล้วก็ได้เนาะเพราะผมใช้แทบทุกตัวละครเลยครับความสามารถของมันนะครับก็จะเป็นการเพิ่มแต้มสีม่วงให้กับเราเนาะสูงสุดที่ 7 หน่วยเลยนะครับและสุดท้ายครับ perk Run Track ครับก็จะคล้ายๆกับperk Highly Skilled เลยเนาะแต่นี้ก็จะเป็นการเพิ่มแต้มสีเขียวนะครับหรือว่า stamina กับเราเนาะสูงสุดที่ 7 หน่วยเช่นกันนะครับส่วน skill ของ Ana ครับผมก็สามารถตามนี้เลยนะครับโดยหลักก็จะเป็นreset skill เร็วขึ้นกว่าเดิมเนาะแล้วก็เมื่อเราใช้ skill นะครับแล้วเราโดนโจมตีจาก killer เนี่ยเราจะได้รับ stamina นะครับค่อนข้างเยอะเลยนะแล้วก็เลเวลสุดท้ายก็คือเมื่อเราใช้ skill อยู่นะครับแล้ว killer โจมตีเรานะครับจะทำให้เราเนี่ยได้รับ damage น้อยลงกว่าเดิมเนาะ 80% เลยนะครับส่วน skill T ครับผมก็สามารถตามนี้เลยนะครับหากใครอยากเล่น perk ตามผมนะครับก็สามารถเอาตามผมไปเลยเนาะและสุดท้ายครับคุณสมบัติด้านล่างนั้นผมก็สามารถตามนี้เลยนะครับโดย stamina นะครับหรือว่าแต้มสีเขียวเนี่ยผมก็จะไปที่บวก12นะครับมันก็จะรวมได้ที่44 หน่วยเนาะและสุดท้ายครับค่าความชำนาญครับหรือว่าแต้มสีม่วงเนี่ยผมก็จะไปที่บวก23 เลยนะครับมันก็จะรวมได้ที่ 50 หน่วยเลยเนาะซึ่งก่อนที่ทุกคนจะไปรับชมในเกมนะครับฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆของผมด้วยนะครับและก็อย่าลืมนะครับตอนนี้นะครับช่องผมนะครับสามารถสมัครสมาชิกได้แล้วเนาะหากใครอยากจะเป็นครอบครัวเดียวกันกับผมนะครับหรืออยากสนับสนุนผมนะครับอีกหนึ่งช่องทางเนาะก็สามารถสมัครสมาชิกผ่านลิงก์ใต้ล่างคลิปได้เลยนะครับเดี๋ยวเราไปรับชมกันในเกมเลยดีกว่าครับกับ Ana สายที่แนะนำสำหรับผู้เล่นใหม่เป็นสายเปิดประตูที่เลือดเยอะมากๆเนี่ยในเกมเราจะรอดหรือเปล่าครับเกมแรกครับกับ Ana ในด่าน The Mill ครับหรือว่าด่านลงสีเนาะโดยวันนี้ผมพาทุกคนนะครับเล่น Ana สายเปิดประตูเนาะที่ยังสามารถจุกได้ด้วยนะครับแต่ต้องบอกว่าเซตนี้ผมแนะนำสำหรับผู้เล่นใหม่เนาะใครที่เป็นผู้เล่นใหม่นะครับแนะนำเลยสำหรับเซตนี้ โอกาสรอดผมบอกเลยว่ามีโอกาสเยอะมากนะ ผมเล่นมาต้องบอกว่าเซตนี้มันค่อนข้างจะ balance นะ ข้างในไม่มี pick lock เลยเหรอเดี๋ยวก่อน ผมวิ่งมาหา Leatherface เลย แต่จริงๆผู้เล่นใหม่อย่าเล่นแบบนี้นะครับ เล่นแบบนี้มีแต่โอกาสตาย ไม่มีโอกาสรอด แบบนี้ไง ใจเย็นน้อง ใจเย็น ให้พี่ได้โดดก่อน ให้พี่ได้เล่นก่อนครับ คือต้องบอกว่าตัวละคร Ana เนี่ยเป็นตัวละครที่ เลือดเยอะเนาะ แล้วก็มี skill ค่อนข้างดีครับ ผมว่ามันค่อนข้างคุ้มกว่า Connie นะครับ เพราะงั้นเลือกAna มาเล่นสายเปิดประตูน่าจะโอเคนะ ยังไง พังเป้า แล้วมันพังจริง แล้วมันพังจริงครับ ตรงนี้มีไม้ไหม มี ผมเล่นให้หมด ให้มันพังให้หมดครับ ไม่ต้องเล่น แค่นั้นแหละ เดี๋ยวล็อกประตูนี้ด้วยอุ้ยล็อกไม่ได้มันอยู่อีกฝั่ง เสียดาย ไม่เป็นไร เราวิ่งกลับที่เดิมครับ คือเราเล่นสายเปิดประตูใจเย็น อย่าเพิ่งให้เราจุก เปิดประตูกันครับ นี่เราเปิดประตูได้เร็วมากนะ สายนี้ผมแนะนำเลยผู้เล่นใหม่ ใครที่เป็นผู้เล่นใหม่ในช่วงนี้นะครับ แนะนำเลยสายนี้ ไม่ค่อยมีคนเล่นเหมือนกันนะ เกมนี้ฝั่ง killer มี Leatherface ครับซิซี่ แล้วก็คุณลุงคุกเนี่ย ข้างบนมีคุณลุงคุกนะครับ ต้องใจเย็น ผมว่าคุกน่าจะใส่กุญแจไว้ที่ gen นะ เพราะงั้นเราเข้าแบตแล้วกัน ผมจะพยายามเล่น safe ที่สุดครับ เผื่อแบบบางคนเอาไปเล่นแบบผม คือเล่นแบบนี้ไม่ได้นะครับ เล่นแบบวิ่งอย่างเงี้ย คือเราต้องเล่นค่อนข้าง safe นะ ถึงเราจะเลือดเยอะก็เถอะ สำหรับคนที่ยังจำด่านไม่ได้นะครับ ใครที่จำด่านได้แล้วผมว่าน่าจะเล่นง่ายนะสำหรับเกมนี้ มีคนบอกเหมือนกันว่าแบบเล่นผู้รอดชีวิตไม่ค่อยรอดเลย ช่วงแรกผมก็เป็นอย่างนั้นเลยครับ เล่นมานานมากกว่าจะเล่นได้ขนาดนี้ ซึ่งตอนนี้ก็ยังเล่นไม่เป็นเลย <laughs> เดี๋ยวก่อน พอเล่นได้ครับ แต่ยังไม่เก่งนะ แบตเตอรี่อยู่ตรงนี้ครับ งั้นเดี๋ยวผมเปิดประตูกันแล้วกัน เฮ้ย เกมนี้เราจะรอดเร็วเกินไปปะซิซี่อยู่ไหนเนี่ย ผมไม่รู้เหมือนกันว่า killer อยู่ข้างบนหรือเปล่า หรือมันลงไปข้างล่างแล้ว เรียบร้อยไง เราเปิดประตูได้เร็วจัดๆแล้วเราก็ปิดแบตได้เร็วด้วย ซึ่งยังไม่มีใครมาเลย ใช่หรือไม่ เกมนี้ชิลเกิน เจอ Leatherface ข้างล่างคนเดียวเอง มาเร็ว Sonny ผมปิดแล้ว ผมเอากระดูกด้วยไง แต่จริงไม่ควรสู้นะครับ ค่า standard ของ Ana ค่อนข้างจะน้อยนะ สำหรับแต้มสีส้มนะครับ แต่ผมจะแบบจิ้มหลังไง เอาเลย killer กดออกเลย บอกแล้ว เดี๋ยวนี้มันตึงจัดๆ เอ้า ผมคิดว่า killer มา ไม่ใช่หรอ น้อง Connie ครับเมื่อกี้ ไม่ใช่ซิซี่ที่เข้ามา ผมคิดว่าซิซี่มันเข้ามา งั้นผมออกไปจิ้มบุญบุญหน่อยละกัน เป็นการหลอกล่อ ผมเห็นข้างในว่ามีฟิวด้วยครับ ผมขอเปิดกล่องฟิวด้วยละกัน เพื่อนเปิดวาล์วเลยครับ Leatherface น่าจะเป็นผู้เล่นใหม่ป่ะอันนี้ผมไม่แน่ใจนะ เขาน่าจะอยู่ข้างล่างหรือเปล่าครับ เฮ้ย stamina หมด ขออนุญาตเปิดกล่องฟิวส์ครับ เรียบร้อยไง เฮ้ยอย่าจิ้ม ผมขอจิ้มก่อน จิ้มไปก่อนในหนึ่งที แล้วก็ขึ้นข้างบนครับ ไปเอาฟิวไง ไปเอาฟิวมาใส่ ทำทุกอย่าง เกมนี้เหลือน้องซิซี่กับ Leatherface ครับ ซึ่งเหมือนเพื่อนจะเป็นคนจูกปะ น่าจะเป็น Julie ครับที่เป็นคนจูกตึงเกิน จูกคนเดียว2ตัว เกินไปเป้า ข้างในมีฟิวครับ ขอฟิวหน่อยละกัน เฮ้ย แล้วเมื่อกี้วาล์วมันจะเปิดแล้วนี่ killer ปิดทันเหรอ ตึงเกิน คุณปู่โดนจิ้มจนพรุนเลยครับ เขายังไม่ได้เติมเลือดเลยใจเย็น แต่คือน่าจะเก่งได้ก็ต้องแบบว่า ต้องเลเวล3ก่อนนะครับ ทั้ง perk แล้วก็ ตัวละครเนาะ เพราะงั้นใครที่ยังไม่เลเวล3ก็เอาไปเก็บก่อนครับ เอาไปเก็บให้เลเวล3ก่อนมันถึงจะเก่งนะ เรียบร้อย ฟิวเปิดครับ killer อยู่ไหนเอ่ย เอ้าแล้ววาล์วเปิดด้วย ทุกอย่างเปิดไงตอนนี้ ขอมุดไปดูหน่อยนะ ทำอะไรกัน ขอมาดูหน่อยละกันนะ Leatherface เฮ้ย น้องซิซี่กดออกเหรอ เอา Leatherface กดออกครับ กดออกนี้ขอจิ้มหลังไง จิ้มหลังไปหนึ่งที จิ้มฝั่งไหนไม่รู้ ซิซี่ยังไม่เห็นเลยครับว่าอยู่ไหน เดี๋ยวเราออกเลยแล้วกันครับ เหลือ killer คนเดียวละ เขาไม่น่าจะเล่นต่อเลยครับ จริงๆด่านนี้มันเล่นยากด้วยครับ ก็บอกว่าด่านมันใหญ่เนาะ ด่านที่แบบค่อนข้างจะ balance เฮ้ยแล้วน้องซิซี่อยู่ตรงนี้ ผมขอจิ้มหลังได้ไหม ขอจิ้มหลังได้ไหม จิ้มหลังหนึ่งทีไงแล้วก็ออกเลย เกมที่2ครับกับ Ana ในด่าน The Mill อีกแล้วครับ เรายังอยู่กันในด่านโรงสีนะ เรายังไม่ไปด่านไหนครับ โอเค คือต้องบอกว่าด่านโรงสีหรือว่าด่าน The Mill เนี่ยเป็นด่านที่ค่อนข้าง balance เนาะ ทั้ง killer และ sur ครับ ไม่มีใครได้เปรียบหรือว่าเสียเปรียบเนาะ คือถ้า killer เขากันไม่ดีมันก็รอดง่ายแหละ แต่ถ้า killer เขาโซนโหดมันก็รอดยากเหมือนกันครับ ด้วยความที่เมื่อกี้เขาไม่ได้โซนแบตเตอรี่เลยเนาะ น่าจะโซนกันที่ gen ครับ เพราะงั้นเราก็เลยเล่นง่ายนิดนึง เกมนี้อาจจะเล่นยากหรือเปล่าต้องมารอดู และเราก็ยังอยู่ในเซตเดิมครับ เซตสำหรับผู้เล่นใหม่เนาะ คือเซต perk เซตเนี้ยต้องบอกว่ามันต้องเลเวล3ก่อนเนาะ มันถึงจะเก่งนะครับ ตอนเลเวลแรกๆมันอาจจะยังไม่เก่งเท่าไหร่เนาะ อาจจะแบบยังไม่ค่อยเห็นผล ผมว่าถ้าเลเวล3แล้วทุกคนจะเห็นผลครับ ทั้งตัวละครด้วยนะ Ana ก็ต้องเลเวล3นะครับ เพราะงั้นก็ รอช่วง XP คูณ2ก็แนะนำให้เอาไปเล่นครับ คือจริงเซต perk เซตนี้มันก็เล่นได้หลายสายแหละ เอาไปปรับเปลี่ยนกันได้ครับ แน่นอนว่าเซตนี้ผมค่อนข้างจะแนะนำเลย มันเป็นเซตที่ดีครับสำหรับ Ana เราไม่ต้องเล่น Connie เราก็สามารถที่จะเปิดประตูได้เร็วได้ถึงเราจะไม่มี skill ก็เถอะ แต่ก็แลกมากับเราเลือดเยอะขึ้นครับประมาณนั้น เกมนี้ฝั่ง killer มีคุณลุง HANDS ครับ Hitchhiker แล้วก็คุณลุงคุกเนี่ย เฮ้ย มันไม่เห็นเรา ได้ไงครับ ไม่รู้แหละ ไม่เห็นผมก็เปิดเลยไง ไม่แคร์ เราสามารถทำลายแถบได้เลย โดยไม่ต้องมีกระดูก เมื่อกี้เหมือนเพื่อนจะหลุดนะครับหนึ่งคนมันจะเป็นไวแอดปะ เซิร์ฟเวอร์เกมมันไม่ค่อยดีครับ อย่าไปคิดได้เยอะ น่าจะยังไม่มีใครเห็นเราหรือเปล่า ถ้าแบบนี้เราก็ชิลนะบอกเลย เมื่อกี้ Hitchhiker มองไม่เห็นผมได้ไงวะผมก็งงเหมือนกันนะ เกมนี้จริงๆเล่นยากครับมีคุณลุง HANDS เนาะเพราะงั้นออกได้เราต้องออกนะครับ ไม่งั้นเราก็จะตายนะ แล้วเราจะออกได้ภายใน5วินาทีหรือเปล่าเกมนี้5วินาทีเกินไปอาจจะไม่ถึง3นาทีด้วยซ้ำครับเกมนี้เราเร็วมากเลยเนี่ย HANDS มันมาแน่บอกเลย ผมปิดปุ๊บมันมาแน่นอน อยู่ที่ว่าเราจะออกหรือเปล่า จริงๆผมก็ยังอยากเล่นต่อนะ ยังไม่อยากออกเท่าไหร่
There's gotta be something I can use.
ขออนุญาตเอากระดูกหน่อยละกันนะครับ เรียบร้อย
I should hang on to this.
กระดูก2อันไง
It's sharp.
เฮ้ยแล้วคุกมันไปใส่กุญแจแล้ว ใจเย็นลุง ยังไงครับ ปิดเลย ปิดสิ ผมรออยู่ เฮ้ยเฮ้ยใจเย็น ผมก็จิ้มหลังไปหนึ่งทีไงเรียบร้อย จิ้มหลังไปหนึ่งทีครับ ตามมาเลย เอาแล้ว HANDS กดออกเลย โอ้โห เด็กน้อยเกิน เจอผมตันไง แล้วผมตันไม่โดนครับ เจอตันอีกรอบไง เอาออกมาสิ มันเรียกเพื่อนเหรอ ยังไง เฮ้ยแล้วเพื่อนตายสองแล้วเนี่ยเอาไปเล่นไป ไม่เล่นเลยครับ ปล่อยดีกว่า เราต้องใส่ฟิลเลยครับผมว่าถ้าจะรอดนะ ถ้ายังอยากจะรอดอยู่นี่ครับ วิ่ง วิ่งครับอนา เพื่อนใส่บาร์ละสวยงาม เหมือนว่าจะอยู่ข้างบนนะครับ คุก โอเคมันไม่ตาม มันตามผมข้างล่างไง อยู่นะแบบนี้ เรียบร้อย เขาไปไหนแล้วอะ ข้างบนเหรอ อ้าวไม่ใช่ครับ ผมก็มุดก่อนไง ยังไงครับ ไม่ไปปิดหรอ ไม่ปิดระวัง วาล์วเปิดนะครับบอกเลย ผมยังมี skill นะ ผมใช้ skill เลยไง ให้มันตีครับ หลอกล่อ ตอนน่าจะเปิดแล้วปะ ผมไม่ทันครับ เสียดายมากจริงๆเมื่อกี้ถ้าเราล่ออีกนิดนึงทันนะเอ้าแล้วทันเหรอ เรียบร้อย ออกไงครับแบบนี้ ผมออกเลย เจนก็ออฟด้วย แต่ผมจะตายปะ ขออนุญาตรี stamina ก่อนนะ ยังไงครับ Hitchhiker ทำอะไรอยู่ จะมาวาง trap ทำไมครับงง <laughs> ผมก็ออกได้อยู่ดีนะถ้าวาง trap ตรงนี้เกมที่3ครับกับ Ana ในด่าน Slugger House ครับโอเคเราออกงานจากด่านลงสีแล้วครับหรือว่าด่าน The Mill เนาะเรามาอยู่กันในด่าน Slugger House แล้วครับน่าจะเป็นตอนเช้าหรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจนะแต่คิดว่าน่าจะใช่ครับถ้าผมดูไม่ผิดนะแต่บางทีเกมมันเขียนมั่วครับเขียนข้างนอกเป็นตอนเช้าแต่เข้ามาเป็นตอนฝนตกก็มีนะเกมมันมั่วเพราะงั้นเราเชื่ออะไรไม่ได้ครับเราต้องขึ้นไปดูเองแต่คิดว่าน่าจะเป็นตอนเช้านะเพราะข้างล่างไม่ได้มืดขนาดนั้นครับ เกมนี้ต้องมาดูกันว่าเราจะรอดหรือเปล่าต้องบอกว่าเกมนี้ถ้าเขาโซนดีนี่ก็คือเราเล่นยากเหมือนกันนะครับคือด่านมันเล็กไงมันไม่เหมือน The Mill ครับ The Mill ด่านมันใหญ่มากเนาะ แต่เราเปิดประตูเร็วจัด เกมนี้ฝั่ง killer มี Hitchhiker ครับ Leatherface แล้วก็น้องซิซี่นะไม่เดี๋ยวก่อนมี Leatherface ด้วยนี่หว่า แล้วผมเล่นรีบจะจัดเลย ไม่กลัวไงครับกลัวแค่ Johnny มันตีแรงมันลำได้ไงเกมนี้เดี๋ยวเราไป gen ไหม เกมที่แล้วเราออก วาวครับ แล้วก็ไปแบตเตอรี่มาเนาะ แบตเตอรี่คือแทบไม่ได้ออกเลยครับคือเข้าไปเปิดเฉยๆแต่ต้องบอกว่าเกมเมื่อกี้คือคุณลุงแฮนเขา ออกทำไมไม่รู้หรือว่าเขาหลุดอันนี้ไม่แน่ใจนะ จริงๆเขาสามารถสู้เราได้นะครับ แต่เขาแบบ อ่อนแอเกิน เฮ้ย Johnny มันเห็นนะเนี่ย เฮ้ยซิซี่ก็มายังไงผมว่า Leland ตายชัวร์ Lelend ยังไงก็ตายครับ เรียบร้อย ตายแบบ 100% <laughs> ไปสู้ทำไม Lelend คือสู้ไปก็แพ้ครับ killer 2ขนาดนั้น leatherface มันตามผมมาเนี่ย เฮ้ยแล้วข้างบนมีคนอยู่ด้วยปะ โอเคน้องซิซี่ครับ เหมือนจะมีทั้ง Johnny แล้วก็ซิซี่อันเนี้ย ใจะเย็นแต่เรามี skill อยู่ครับน่าจะรอดอยู่
Thank you, God.
ผมปุ่นแล้วหนึ่งแล้ว
I think I lost it.
อุ้ยแล้วเราขยับพอดีมันเห็นปะ ผมว่าไม่เห็นหรอก วิ่งดีครับรออะไร เพื่อนเราอยู่ข้างในด้วยมันจะเป็นไวแอด มันกำลังมาครับ อย่าเพิ่งหลอกนะเพื่อนขอเข้าไปก่อน มันมาแน่ผมบอกเลย น่าจะเป็น Johnny ครับที่เข้ามา
Yes, yes. Thank you, God.
สวยงามเพื่อน
I'm okay. I'm okay.
เฮ้ยทำไมออร่ามันเหลืองอ่ะ มีคนอยู่ข้างในเหรอ อ๋อ Johnny มาครับ เดี๋ยวผมเปิดประตูให้ครับเพื่อน สักครู่
Thank you.
เราจะพยายามเปิดประตูให้เสร็จเรียบร้อย
Thank you.
เพื่อนปามีดได้ไหม ไม่เห็นหรอปะ ผมว่ามันเห็นอยู่แล้ว เราเปิดเสร็จแล้วนะเพื่อนเพื่อนปามีดให้หน่อย วิ่งไง รออะไรอ่ะ ก็วิ่งดิครับ ปาหน้าหนึ่งทีป่ะ เฮ้ยไม่โดน อีกทีหนึ่งไปรอบนี้โดนนี่ครับ แล้วผมแอบก่อน เรามี skill นะไม่ต้องห่วง อย่างน้อยเขาก็ตีเราไม่โดนหรอก มันโดนรอยเท้าปะ วิ100%เหรอ อุ้ยผมตายได้เนี่ย ทำเป็นเล่นไปนะครับ เอาแล้วเพื่อนออกประตูไหนน่ะ
My way up.
ไปด้วย
Finally, I can use
ไปยากครับ
Thank you, Lord. Please, God, help me.
มันเห็นเหรอปะ เห็นไหมไม่รู้แต่ผมขอมุดกลับ เรียบร้อย เราจะไปเตะเจนอย่าเพิ่งมา เพื่อนมาแล้ว
I need to find the others.
แน่นอนว่า เราอาจจะต้องใช้ skill ครับ ถ้าไม่ใช้เราตายแน่นอนอ่ะ ผมบอกเลย อีกทีหนึ่งป่ะ Johnny เราก็อยู่กันอย่างนี้แหละมา ใช้ยากครับ ผมว่าเราออกดีกว่า เราอย่าไปเล่นกับเขาเลย
Don't fight it.
เฮ้ยโอ้โหแล้วซิซี่มา ซิซี่มันมาตอนไหนวะเนี่ย ใจเย็นจาน แล้วผมเปิดฟิลไง แล้วผมเปิดฟิลไงครับ ผมว่าเราอาจจะไม่ทันนะ ไม่ทันแบบ 100% เพราะว่ามันเป่าพิษใส่ผม โอ้โห แล้วผมโดนพิษได้ไงวะเนี่ย เราวิ่งไม่ออกเลย ใจเย็น มีคนดักปะโอ้โห ประตูยังไม่เปิดอีก เรียบร้อยไง
Okay.
ใครไม่ได้เปิดประตูวะเนี่ย แล้วเขาออกประตูไหนกันน่ะ ประตูนี้เขายังไม่เปิดกันเลย ผมงงวิธีการเล่นของเพื่อนมาก
Please. Stop the bleeding.
เดี๋ยวเราไปแบตเตอรี่แล้วกันครับ เขาน่าจะอยู่แบตกัน ตอนนี้กำลังเข้าไปครับ ผมขอตามเข้าไปด้วย เฮ้ย
Why won't you leave me alone?
เรียบร้อยป่ะผมอะ skill ก็ไม่มีด้วย วิ่งดิครับรออะไร ไม่รออะไรอยู่แล้วผมวิ่งต่อ ให้เพื่อนล่อไป อยากล่อล่อไปครับ
Wait, what's that?
คือผมไม่มี skill ไง ถ้ามี skill ผมเล่นต่อแล้ว
Thank you, Lord.
โอเค น่าจะรอดแล้วครับ
Thank you.
คือเมื่อกี้เขาออกฟิวนะ
Seems I've lost them.
Connie อ่ะ แต่เขาออกยังไงวะ ในเมื่อประตูมันยังไม่เปิด ผมค่อนข้างจะงง เอ้า แบตเตอรี่ เมื่อกี้มันเปิดเหรอ ผมคิดว่าปิดไม่ใช่เหรอ งั้นเดี๋ยวผมปิดเองไง ผมปิดเร็วอยู่แล้ว แล้วผมออกเลยไม่รอเพื่อนด้วย ไปแล้วครับ ไม่อยู่แล้ว อยู่ทำไมล่ะ คือรอบนี้เราเล่นกันแบบว่า ขั้นสุดเลยครับ เราทำทุกอย่างแล้วอะ จะไปเจนก็ไม่ได้ Johnny มันอยู่ครับ เราออกเลยแล้วกันเนาะเพื่อนน่าจะรอดครับ
I saw something sitting on your bed.